วันนี้ทำอะไรครับโอ้
อ่าวันนี้มาเปลี่ยนสีผมนะครับผมพอดีว่าอยากอยากได้สีอ่าเทา
เทาเทาเลยเหรอ
เทาสว่าง ไม่รู้จะออกมาเป็นอะไรนะฮะอาจจะเป็นแดงก็ได้ ตอนนี้ฮามอยเป็นสีสีส้มนะฮะ
โอเค
ก็เลยอยากมาทำผมข้างบนเป็นสีเทา
อืม เออเดี๋ยวไปดูกัน
ฮะ
จะเป็นไง
ก็วันนี้นะคะโรงเรียนโอมาเป็นลุคทำสีนะคะดูแล้วไม่น่าจะรอดนะคะดูแล้วเป็นลุคหลังความตาย สีผมเช็คด้วยนะคะมองเผินๆนี่ พระนะคะเป็นมัง
มั้ง
อย่างนี้นี่ผู้ชายนะคะมองเผินๆว่าเป็นตุ๊ด
สีอะไรสีอะไรสีเทาใช่ไหม
สีเทาทำเป็นสีเทาคนอื่นทำเป็น
เออสีเทา
เทาควันบุหรี่เทาสว่างอันนี้ไม่ใช่นะคะ
อันนี้เทาอะไร
อันนี้อันนี้เทาเทาขี้ถ่านขี้เทา เดี๋ยวก็รอดูนะคะว่าจะรอดหรือไม่รอดไม่โป่งก็ปังไม่พังก็พินาศนะคะแล้วก็มีฉายาหนึ่งนะคะพี่โอจะเป็นอารมณ์แบบว่าแต่งหญิงก็ชิบหายแต่งชายก็วายวอดอืมแล้วก็เราเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ
นี่คือทรงที่เราจะตัดนะครับ เ
อือหือ
ดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ
ก็อันนี้นะคะก็เป็นลุคที่แบบว่านางทำเสร็จแล้วเป็นสีเทา ก็ถ้าคนอื่นออกมาก็คงจะรอดนะคะอันนี้ก็ทำมาปุ๊บ ไปนู้นเลยค่ะแปดสิบนะคะก็เดี๋ยวมาดูกัน นะฮะแล้วก็อันนี้ขั้นตอนการตัดผม ก็จริงๆแล้ว ไม่ควรตัดผมนะคะควรตัดหัว จะเป็นอะไรที่ดีมากนะคะตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นพี่โอแล้วนะคะ เป็นลุงโอ จริงๆ
โอ้ไม่อะไรจะพูดหน่อยไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่หล่อขึ้นนะฮะ เออสีนี้แบบว่าทำยากด้วยครับ
อ๋อ
ความสวย ถ้าภาษากระเทยก็สวยให้ห้านะคะมันน่าชนะลูกเลยนะคะ
ช่างทำดีอะครับเออสีออกมาสวยมากเลย
อันนี้ช่างช่างเฟิร์สนะ
ช่างเฟิร์สครับช่างเฟิร์สทำใช่ครับสวัสดีครับอันนี้ก็เปลี่ยนลุคเปลี่ยนสีใหม่แล้วนะครับผมดูตรงนี้ก็มีรอยทำให้เป็นลายด้วยนะฮะจากช่างเฟิร์สนะครับผมเปลี่ยนลุคใหม่ก็ค่อนข้างโอเคขึ้นนะฮะจากช่างเฟิร์สนะครับไม่รู้เป็นสีอะไรครับนี่
ช่างเฟิร์สทำให้อ่ะ
เป็นสีเทา ประกายม่วง
อ๋อเป็นเทาประกายม่วงนะครับผมใครอยากได้สีแบบนี้นะครับผมเชิญที่ phoenix สาขาสยามนะครับโดยช่างเฟิร์สนะฮะขอบคุณมากครับ